สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลาลิก้าสเปนเกมที่ 20 ประจำเช้าวันจันทร์ที่ 10 มกราคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ ลาโยบาเยกาโนเปิดบ้านเสมอกับเลเบเตสไป 1-1 เกมนี้ ทีมเยือนนำไปก่อน 1-0 จากเซกิโอคานาเลสครับเจ้าบ้านก็มาตีเสมอได้จากอีวานบาริอูนะฮะโดยที่เกมนี้เนี่ยเบติสเหลือ 10 คนด้วยนะจากอเล็กซ์โมเรโนครับโดนใบแดงแรกไป เซบีย่าวันนี้เฉือนเอาชนะเกตาเฟ่ไป 1-0 จากลูกยิงของลาฟาเมีย อาลาเวสก็เสมอกับแอตเลติกบิลบาไป 0-0 โอซาซูน่าเปิดบ้านเอาชนะกาดิสไป 2-0 จากอันเต้บูดิเมีย แล้วก็เอลิเก้บาคา ส่วนบีริวครับวันนี้เปิดบ้านเสมอกับแอตมาดริดไป 2-2 เจ้าบ้านได้ 2 ประตูจากเปาตอเรส แล้วก็อัลเบโตโมเรโนฮะส่วนทีมเยือนได้ 2 ประตูจากอังเคลคอเรีย แล้วก็เจฟฟี่คอนด็อกเบียครับแล้วก็ในช่วงท้ายเกมครับเจฟฟี่เนี่ยโดนใบแดงไล่ออกไปด้วย นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยเรอัลมาดริดยังนำไปจ่าฝูงที่ 49 คะแนน อันดับ 2 เป็นเซบีย่ามี 44 อันดับ 3 เลเบเตสมี 34 อันดับ 4 กับ 5 เป็นแอตมาดริดแล้วก็โซเซดัดเก็บไปทีมละ 33 อันดับ 6 บาร์ซ่ามี 32 อันดับ 7 ราโยบาเยกาโนมี 31 อันดับ 8 เบียเรลมี 29 อันดับ 9 แล้วก็ 10 เป็นบิลบาวแล้วก็บาเลนเซียมีทีมละ 28 อันดับ 11 เอสปันยอล26 อันดับ 12 โอซาซูน่ามี 25 อันดับ 13 กรานาดามี 24 อันดับ 14 เซลตาบิโก้ 23 อันดับ 15 มาโยกา 20 อันดับ 16 เกตาเฟ่ 18 อันดับ 17 อาราเบสเก็บไป 17 อันดับ 18 เอลเช่เก็บไป 16 อันดับ 19 กาดิสมี 14 แล้วก็อันดับสุดท้ายเลเบเต้เก็บไป 11 คะแนน ในขณะที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นคาริมเบนเซม่าที่ซัดไป 17 ประตู และโปรแกรมในคืนวันจันทร์นี้นะฮะก็จะมีเอสปันยอนเปิดบ้านเจอกับเอลเช่ ก็ส่งท้ายด้วยโปรแกรมนัดถัดไปเกมที่ 21 กับวันเสาร์ที่ 16 มกราคมเอลเช่จะเปิดบ้านเจอบีริว และข้ามไปคืนวันอังคารต่อเช้าวันพุธที่ 19 มกราคมฮะมีเลเบเตสเปิดบ้านเจออาราเบส แล้วก็กาดิสพบเอสปันยอน คืนวันพุธต่อเช้าวันพฤหัสที่ 20 มกราคมก็จะมี เซลตาบิโกเปิดบ้านเจอโอซาซูน่าแล้วก็บาเลนเซียพบเซบียา และปิดท้ายด้วยคืนวันพฤหัสต่อเช้าวันศุกร์ที่ 21 มกราคมเกตาเฟ่จะเปิดบ้านเจอกับทางกรานาดา